ถ้าใครถามถึงว่าแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของเรอัลมาดริดตลอดกาลเป็นใครบ้าง แต่ละคนอาจจะมีหลากหลายคำตอบ แต่เชื่อเลยครับว่าหลายๆคนในนั้นต้องตอบชื่อของมาเซโลครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราไว้ก่อนเลยนะฮะ Main Stand Thailand ครับ คลิปนี้เพื่อแฟนๆ ราชันชุดขาวครับ และโดยเฉพาะแฟนๆ ของมาเซโลครับ เรารู้ครับว่าถึงทางแยกเรียบร้อยแล้วครับ มาเซโลอำลาทีมไป และอยู่กับทีมมา 16 ปี 25 แชมป์เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ แล้วก็อยู่ในเข้าขั้นระดับตำนานแต่กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ เราต้องยอมรับครับว่าการต่อสู้ในสีเสื้อของมาดริดไม่ได้ง่ายครับ เขามีช่วงทั้งขึ้น ทั้งลง ทั้งต้องปรับตัว ทั้งต้องเรียนรู้ แต่นี่คือตัวอย่างครับ แม้ว่าจะเติบโตขึ้นมาในฐานะการเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ แต่การที่คุณจะยืนระยะอยู่ในระดับสูงได้เนี่ยพรแสวงสำคัญไม่แพ้กัน และนั่นหมายถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมด้วยครับ มาเซโลเรื่องราวของเขาไม่ได้แตกต่างจากนักเตะชื่อดังชาวบราซิลอีกหลายๆคนครับ มาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ต่อสู้ยกระดับตัวเองขึ้นมาจากความยากจนและกลายเป็นความหวังของครอบครัว เพื่อความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้น ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าสมัยเด็กนั้นมาเซโลนั้นโดดเด่นเหลือเกินครับพรสวรรค์สูงมาก เท้าซ้ายยอดเยี่ยมมาก จนได้มีโอกาสเข้าไปเป็นแข้งเยาวชนของสโมสรชื่อดังในบ้านเกิดก็คือฟลูมิเนนเซ่ครับตั้งแต่อายุ 13 ปี แล้วที่นี่แหละครับฟลูมิเนนเซ่ช่วยเหลือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับและสำคัญก็คือพัฒนาฝีเท้าของเขาเนี่ยให้มันเติบโตขึ้นมา จนถึงอายุ 18 ปีครับมาเซโลก็ถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฐานะแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมครับเขาสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศบราซิลครับด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก ไม่มีลนไม่มีตื่นสนาม แถมยังช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเหลือเชื่อครับทำให้ทีมทั้งทีมเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา ปี 2005 ครับมาเซโลเป็นส่วนสำคัญครับที่พาฟลูมิเนนเซ่เนี่ยคว้าทั้งแชมป์ลีกและแชมป์ฟุตบอลถ้วยประจำรัฐริโอเดจาเนโรรวมถึงพาทีมเข้าชิงแชมป์ฟุตบอลถ้วยของประเทศอย่างโคปาโดบราซิลด้วยไม่ใช่แค่ผลงานทีมที่โดดเด่นนะครับ ถ้ามองไปที่ผลงานส่วนตัวถือว่าดีไม่แพ้กันครับ วัย 18 ปี ลงเล่น 30 เกม ยิง 6 ประตู จากตำแหน่งแบ็กซ้าย ไม่เลวครับ และยิ่งผลงานมันโดดเด่นขึ้นแบบนี้เรื่อยๆ สิ่งที่ตามมาไม่ต้องคาดเดาครับ หัวกระไดไม่แห้งครับ แมวมองจากลีกของยุโรปเนี่ย โอ้โห เที่ยวไล่เที่ยวคือบินมาดูฟอร์ม บินมาเช็คฟอร์ม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขา ขึ้นติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ในปี 2006 ยิ่งเนื้อหอมเข้าไปอีกครับสุดท้ายเขาตัดสินใจรับข้อเสนอจากเรอัลมาดริดครับยอดทีมจากสเปนที่กำลังอยู่ในช่วงของการสร้างทีมใหม่หลังจากที่ในยุคนั้นนะฮะคู่ปรับก็คือบาร์เซโลนาเนี่ยกำลังลุกขึ้นมาสู่ความรุ่งเรืองนะครับณสมัยนั้นครับประธานสโมสรของมาดริดก็คือรามอน กันเดรอนครับเปิดเผยถึงโปรเจกต์ในการคว้ามาเซโลเนี่ยบอกว่าการได้ตัวเข้ามาคือสิ่งสำคัญมากสำหรับเราครับเขาคือเด็กหนุ่มที่จะเข้ามาเติมความสดใหม่ในตำแหน่งของเขาซึ่งผมมีความสุขมากเพราะทีมฟุตบอลครึ่งยุโรปครับอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมจนกระทั่งถึงมกราคม 2007 นะครับมาเซโลเปิดตัวกับมาดริดอย่างเป็นทางการและแน่นอนครับณเวลาตรงนั้นเนี่ยตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงพื้นที่ตรงนั้นก็คือโรเบโต คาร์ลอสครับรุ่นพี่ในทีมชาติเนี่ยแหละครับและถือว่าเป็นตำนานแบ็กซ้ายของโลกลูกหนังมันก็มีกระแสของการเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติครับซึ่งมาเซโลบอกว่าตรงนั้นนะครับคืออุปสรรคที่มันสำคัญที่สุดและใหญ่ที่สุดเพราะเขาต้องเข้ามาเหมือนเป็นผู้สืบทอดจากตำนานนั่นคือโรเบโต คาร์ลอสแล้วมันก็เริ่มต้นแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแม้ว่าเรอัลมาดริดคือหนึ่งในความฝันก้อนใหญ่ๆครับของนักฟุตบอลส่วนมากแต่บางครั้งมันอาจจะเริ่มต้นด้วยฝันร้ายก็ได้ครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่คุณย้ายเข้ามาด้วยวัยเพียงแค่18 ปีและจะสามารถยึดตัวจริงได้อย่างทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการคุมทีมของฟาบิโอ คาเปโล คาเปโลยังมองว่าตัวเลือกแรกของเขาในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็คือโรเบโต คาร์ลอสครับแม้ว่าจะอายุย่าง34 ปีแล้วก็ตามแต่ยังเชื่อว่าเหนือกว่าเยอะแล้วเขาก็มองว่ามาเซโลไม่ใช่นักเตะที่เขาต้องการครับเหมือนเป็นการอยากได้อยากมีของประธานสโมสรมากกว่าก็คือรามอน กันเดรอนที่อยากจะได้ตัวมาเพื่อเป็นการสร้างขุมกำลังในอนาคตแต่พอซื้อมาปุ๊บโยนเข้าสู่ทีมคาเปโลยังมองว่ายังไม่ดีพอไม่อยากใช้งานมันจึงเป็นความขัดแย้งตรงนั้นครับขณะที่ประธานอยากให้เล่นโค้ชไม่อยากให้เล่นคนที่หนักใจสุดก็คือเด็กอายุ18 ปีนี่แหละครับสุดท้ายเขาได้โอกาสลงสนามเพียงแค่6เกมเท่านั้นในครึ่งซีซั่นหลังนั้นและเป็น6เกมที่มันไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยครับพื้นๆมากซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับถ้าเรามองไปที่แท็กติกของคาเปโลเนี่ยเกมรับต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนเพราะฉะนั้นไอ้ภาพที่จะเติมเกมรุกแบบเร้าใจแบบตื่นตาตื่นใจเนี่ยเก็บใส่ลิ้นชักไปเลยครับคาเปโลไม่อยากให้ทำแบบนั้นแน่ๆเหมือนกับว่าเขายังไม่ดีพอในการเล่นเกมรับจึงสอบไม่ผ่านครับในมุมมองของคาเปโลอย่างไรก็ตามครับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอแม้ว่าคาเปโลอยากจะให้ทีมเนี่ยปล่อยมาเชโลออกจากทีมด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายคนที่ต้องไปก็คือฟาบิโอคาเปโลครับและคนที่มาแทนนั่นแหละครับมันเหมือนเป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่จริงๆแบรนด์ชูสเตอร์ครับแบรนด์ชูสเตอร์ชอบมากอยู่แล้วครับกับฟูลแบ็กที่มีเกมรุกดุดันแบบนี้จึงเปิดโอกาสให้มาเชโลนั้นเล่นได้อย่างเต็มที่แล้วก็ใช้ความหนุ่มความสดใหม่วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้นะฮะคอยช่วยเหลือทั้งเกมรับและเกมรุกมันเหมือนเป็นการแจ้งเกิดของมาเชโลกับแฟนบอลมาดริดครับได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงและแฟนๆก็เริ่มตกหลุมรักเขาครับและที่สำคัญนะครับในปีนั้นครับซีซั่น 2007-2008 มาดริดคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ด้วยยิ่ง ได้รับการยอมรับมากขึ้นครับเขามีช่วงเวลาที่ดีมากครับในการเล่นภายใต้ยุคของแบรนด์ชูสเตอร์แต่พอถัดมาครับในยุคของควนเดรามอสกลับมาเป็นขาลงอีกแล้วครับพอรามอสเข้ามาคุมทีมในปลายปี 2008 บทบาทของมาร์เซโลก็ค่อยๆลดน้อยลงอีกแล้วกลับไปนั่งสำรองเพราะรามอสเนี่ยต้องการแบ็คที่มีวินัยในเกมรับมากกว่านี้ช่วงเวลาตรงนั้นตัวจริงเลยตกเป็นของกาเบรียลไอเซ่ครับสิ่งสำคัญคือมาร์เซโลยังทำต่อเนื่องครับไม่ปริปากบ่นกับการหลุดเป็นตัวสำรองเขาเริ่มเรียนรู้กับการเล่นตำแหน่งใหม่ก็คือตัวรุกทางด้านซ้ายครับและแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการยึดตำแหน่งตัวจริงในยุคของควนเดรามอสแต่พอยุคถัดมาครับก็คือยุคของมาเนลเปเรกินีเขาก็กลับมาครับกลับมาเป็นตัวหลักอีกครั้งครับสิ่งหนึ่งที่มันแสดงให้เห็นตลอดครับก็คือไม่ว่าใครจะไปจะมานะฮะโค้ชจะเป็นใครเขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือหลุดเป็นตัวสำรองมาร์เซโลยังสู้ทุกวันครับวันไหนเป็นตัวสำรองก็จะพยายามกลับไปเป็นตัวจริงให้ได้เรียนรู้ทุกอย่างตั้งใจฝึกซ้อมพัฒนาตัวเองโอเคครับพรสวรรค์ติดตัวมาเนี่ยมันดีแน่ๆครับแต่การเข้ามาอยู่ในทีมยักษ์ใหญ่ของโลกตั้งแต่อายุ 18 ปีพร้อมกับความคาดหวังพร้อมกับการบริหารจัดการหรือการเมืองภายในที่มันไม่ค่อยนิ่งมันต้องแกร่งทั้งร่างกายและก็จิตใจครับและที่สำคัญคือคุณต้องมีสมาธิในการพัฒนาตัวเองด้วยครับใช้พรแสวงให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดซึ่งเขาทำแบบนั้นครับผลัดยุคไปอีกมาถึงยุคของโชเซ่ มูรินโญ่จุดนี้แหละครับที่มาร์เซโลยอมรับว่าเป็นเหมือน springboard ครับที่ทำให้เขากระโดดไปได้ไกลขึ้นการทำงานกับมูรินโญ่เนี่ยเป็นโค้ชที่สามารถดึงศักยภาพของนักเตะออกมาได้ยอดเยี่ยมมากด้วยจุดเด่นของมูรินโญ่นะฮะเข้าถึงเข้าใจนักเตะอย่างลึกซึ้งมีความสัมพันธ์ที่ดีครับมากกว่าเจ้านายกับลูกน้องแล้วก็ช่วยเร่งเร้าช่วยดึงความสามารถของมาร์เซโลเนี่ยให้มันออกมาให้ได้เรียนรู้การเล่นทางริมเส้นด้านซ้ายไม่ว่าจะเป็นฟูลแบ็กหรือเป็นตัวรุกทางด้านซ้ายเอามาช่วยได้ครับและสำคัญคือวินัยในเกมรับต้องมีครับและต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกมมาร์เซโลยอมรับเลยครับว่ามูรินโญ่คือยอดโค้ชตัวจริงครับแล้วก็จะไม่ลืมบุญคุณที่เขามอบให้กับผมสอนทุกสิ่งอย่างทำให้เขานั้นเติบโตขึ้นมากลายเป็นแบ็กซ้ายที่สมบูรณ์แบบได้คำชื่นชมไหลมาเทมาครับแฟนบอลก็รักมากขึ้นและที่สำคัญนะฮะหนึ่งในคำชมนั้นมาจากโรเบโต คาร์ลอสครับมันเหมือนปลดล็อกอะไรสักอย่างครับเพราะมาร์เซโลเนี่ยถูกเปรียบเทียบตั้งแต่เด็กครับตอนย้ายมาอยู่กับมาดริดก็มีคาร์ลอสเนี่ยยืนตระหง่านอยู่จนถึงวันหนึ่งครับคาร์ลอสชื่นชมว่าตอนนี้มาร์เซโลเก่งกว่าเขาแล้วครับประสบความสำเร็จมากกว่าเขาแล้วมันเหมือนเป็นคำชมที่ปลดปล่อยทุกสิ่งอย่างครับหลังจากนั้นมันก็เหมือนเป็นการเครื่องยนต์แบบติดเทอร์โบนะฮะเหยียบสุดเลยครับอย่างไรก็ตามครับเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ก็คือมาดริดห่างหายจากการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมานานพอสมควรครับจนกระทั่งมาถึงยุคของ Carlo Ancelotti นั่นแหละครับซึ่งมาร์เซโลก็มองว่าเป็นโค้ชอีกหนึ่งคนครับที่เข้ามาเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ส่วนสุดท้ายครับในการเติมเต็มคุณภาพให้กับตัวเขาอันเชล็อตติบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานของมาร์เซโล ดูหวือหวาดูโดดเด่นครับแต่ยังขาดในเรื่องของความสม่ำเสมอแต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วซึ่งผมก็รู้ดีว่าเขามีความสามารถมากพอที่จะเล่นได้ดีในทุกเกมครับเขาให้ความสำคัญกับเกมรับมากกว่าเดิมและมันช่วยทีมได้เยอะมากมันเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับและเขากลายเป็นส่วนสำคัญครับในทีมที่เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2014 พร้อมกับยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศด้วยครับเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของการเล่นฟุตบอลอาชีพให้กับเรอัลมาดริดเลยก็ว่าได้เพราะว่าทัพชุดขาวรอคอยแชมป์ยุโรปเนี่ยมา 12 ปีครับหลังจากนั้นทุกอย่างก็เดินเครื่องอย่างที่เราทราบกันครับคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก3สมัยติดในยุคของซีดินซีดานจนกระทั่งมาถึงปีล่าสุดครับ 2022 ก็เอาชนะลิเวอร์พูลได้คว้าแชมป์อีกรวมทั้งหมดได้แชมป์ยุโรปหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย5ครั้งครับแล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมของฟีฟ่าทั้งหมดอีก6ครั้งนอกจากนี้ครับเกียรติยศสำคัญก็คือเขาได้เป็นกัปตันทีมของเรอัลมาดริดครับในปีล่าสุดซึ่งถือว่าเป็นกัปตันทีมชาวต่างชาติของสโมสรคนแรกครับนับตั้งแต่ปี 1904 หรือในรอบ 117 ปีเลยนะฮะมันเป็นการให้เกียรติอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนครับว่ามาร์เซโลนั้นคือตำนานของเรอัลมาดริดณปัจจุบันเราได้เห็นภาพแล้วนะครับการอำลาเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการพร้อมกับคราบน้ำตาและรอยยิ้มที่ถึงเวลาที่มันต้องอำลาจากกันแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าแฟนมาดริดรักเขาครับแล้วชื่อของเขาก็คงจะถูกแปะเอาไว้ครับถ้าใครถามถึงว่าแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของเรอัลมาดริดตลอดกาลเป็นใครบ้างแต่ละคนอาจจะมีหลากหลายคำตอบแต่เชื่อเลยครับว่าหลายๆคนในนั้นเนี่ยต้องตอบชื่อของมาเซโลครับแฟนๆทัพชุดขาวคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรักมาเซโลมากขนาดไหนหรือว่ารู้สึกยังไงครับกับการที่หมดสัญญาแล้วต้องอำลาทีมกันไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์มีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ